ค่ำคืนวันที่ 4 ธันวาคมบรรยากาศแห่งความสุขก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาที่บริเวณข้างหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จออกมหาสมาคม ที่บริเวณสีหบัญชรข้างหลังผมจุดนี้ ซึ่งประชาชนที่ได้เดินทางมาวันนี้ ต่างก็เดินทางมาด้วยความปิติยินดีครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับพวกเขานะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มตรง ไปคุยกันว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางกันมาตั้งแต่กี่โมง และอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่นำพาพวกเขามาอยู่ที่จุดนี้ครับ นี่ครับ ต้องถอดรองเท้านะครับเคารพเพราะว่าตรงนี้เขาก็ปูเสื่อกันแล้วนะ เราก็ถอดรองเท้าเดินจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นเขานะครับ ได้ข่าวว่าพี่อมรพรเนี่ยเดินทางมาแดนไกลนะครับ เดี๋ยวมาถามว่ามาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห มาวันไหนครับเนี่ย
หลายวันแล้วค่ะตื่นเต้นดีใจรอวันนี้มานานมาก
หลายวัน ที่เดินทางจากศรีสะเกษเข้ากรุงเทพเนี่ยคืองานคือวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีธุระอะไรอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้น
ไม่ค่ะตั้งใจ
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยมาถึงแต่กี่โมงครับ
มาถึงตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
กี่โมงครับ เช้ากี่โมง
ก็ประมาณตี 4ค่ะ
ตี 4ของวันที่ 4 ธันวาคม
ค่ะ
เรียกว่าเฝ้ารอเกือบจะ2 คืนเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห อยากเห็นภาพอะไรที่สุดครับที่มารอนานขนาดนี้
อยากเห็นภาพที่ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วรอยยิ้มที่เวลาท่านโบกมือและยิ้มมา เวลาสวดมนต์ภาวนาเนี่ยจะแผ่เมตตาขอให้พระองค์ทรงพระเจริญหายป่วยไวๆ
คุณผู้ชมดูเหมือนว่าชาวต่างชาติท่านนี้จะเป็นขวัญใจนะครับของพระสงฆ์นิกรที่เดินทางมาในช่วงค่ำคืนนี้ครับก็คงจะเป็นเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเตรียมอุปกรณ์มาครบเลยทีเดียว Can you speak Thai, sir?
นิดหน่อยผมรักในหลวง
นิดหน่อย <laughs> ชื่อ
ผมชอบเมืองไทย
ชอบเมืองไทย What's your name?
ผมชื่อชิงจก
ชิงโชค Where are you from?
Germany
Germany.
ผมชอบเมืองไทย
ชอบเมืองไทย
With all my heart. ผมรักในหลวง with all my heart. He is my king. He is our king. Our king.
Can you give me
<laughs> He is the king of the kings.
<laughs>
I love him so much. <laughs> Our king, our king.
Thank you very much.
<laughs> ขอบคุณนะครับ
Thank you very much. เช้าตรู่ของวันที่ 5 ธันวาคม วันมหามงคล วันที่คนไทยทั้งประเทศมีความสุขนะครับขณะนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาตรงครับ อีกไม่ถึง 2 ชั่วโมง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะสัญจรนะครับ ทรงเสด็จเดินทางมาที่บริเวณแยกอู่ทองในณจุดนี้ ซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ลานพระบรมรูปทรงม้ากันครับ ว่าตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยเนืองแน่นแค่ไหนครับ แต่ว่าตอนนี้ชมภาพบรรยากาศการเดินทางเข้ามาของประชาชนพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่หลั่งไหลกันมาด้วยความสุขครับ ด้วยความที่มีพระสงฆ์นิกรเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับทำให้คนในเนืองแน่นจริงๆการเดินทางก็อาจจะติดขัดหน่อยแต่ก็ด้วยความยินดีนะครับผมก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบนี้แหละนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้าให้ได้แต่ว่าข้อดีคือการได้เห็นคนไทยนะครับใส่เสื้อเหลืองเดินทางมาจากทั่วทุกหนทางนะครับเข้าไป เพื่อที่จะเข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเช้าวันนี้กันครับ ชื่ออะไรคะ
ครีมค่ะ
ชื่อครีมหนูล่ะ
เค้ก
ครีมกับเค้กเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่กันคะ
หนูอายุ11ค่ะ
11เค้กล่ะคะ
7
11 กับ 7 ขวบ วันนี้มากับใครเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ยายกับน้า
แล้วก็คุณยายคุณน้าด้วย หนู <coughs> เป็นคนพาคุณพ่อคุณแม่มาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พาหนูมา
หนูมาค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พาหนูมาใช่ไหมนึกว่าหนูเป็นคนพาคุณพ่อคุณแม่มา แล้วเป็นยังไงนี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้
ครั้งแรกค่ะ
ตกใจไหม
ไม่อะค่ะเคยเห็นในทีวี
เคยเห็นในทีวีแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็คือ มัน แน่นนะคะคนคับคั่ง
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่า เมื่อเราได้มารับเสด็จอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
ครับผมอ้าวเค้กล่ะ แล้วเป็นไงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
ร้อนด้วย
ร้อนด้วย ครับผมแต่เราก็ดีใจใช่ไหมที่ได้มา ดีใจแค่ไหนคะ ดีใจมากนะคะอ้าวถามพี่สาวบ้างวันนี้มารับเสด็จในหลวงเนี่ยเรารู้สึก รักแล้วก็ชื่นชมท่านอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าท่านได้ทำงานเพื่อประชาชนมาหลายด้านนะคะแล้วก็วันนี้เราได้มารับเสด็จท่าน แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ว่าท่านได้ทำประโยชน์กับประชาชนมากมาย
เป็นความภาคภูมิใจของเรา จากวันนี้จำไปอีกนานเลย ครับผมอ้าวเป็นยังไงรักในหลวงไหมคะ ครับผมที่จะได้รับเสด็จแล้วตื่นเต้นไหมครับ
ตยกุลเป็นผู้ช่วย
มารอตั้งแต่กี่โมงครับ
มาออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5:30อะค่ะมาถึงนี่ก็ประมาณ7 โมงเศษ
แล้วตื่นเต้นแค่ไหนตอนนี้
เป็นผู้ช่วยนายช่างใหญ่
ไม่ถูก
นายอีจีกอโลเป็นวิศวกร
ปีก็ไปตามที่ต่างๆปีนี้
ช่างเขียน
มีโอกาสได้มาที่นี่ครั้งแรกค่ะ
เป็นช่างเขียนภาพนะคะ
บอกไม่ถูกว่า
พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นพระที่นั่งที่
เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพจากในจอโทรทัศน์แล้วหน่อยหนึ่งดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ คือถ้าอยู่ที่บ้านก็จะได้เห็นชัดกว่านี้นะคะแต่ว่า
เมืองคารารา
ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย
องค์พระที่นั่งเป็นอาคาร
ไม่ได้สัมผัสนะคะมันก็ได้สัมผัสแค่จอแต่อย่างนี้เราสัมผัสจริงๆ
และมีโดมเล็กๆโดยรอบ
จากนี้ไปก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะ
ทั้งสิ้น7
ก็คิดว่าอาจจะได้เห็นแวบๆวับๆก็ยังชื่นใจอะค่ะ
เท่านี้ก็ชื่นใจแล้ว
เซนติเมตร
ตื่นเต้นแค่ไหนครับตอนนี้ น้ำตาจะไหล มารอตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็มาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่
ล้มเสาบัววางพานดอกไม้
เมื่อกี้นี้ได้เห็นภาพจากในจอเนี่ยเห็นพระองค์ท่านนิดนึงละ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ดีใจไหมเมื่อกี้นี้
ดีใจ
ที่ทูลเกล้าถวาย
จะร้องไห้
น้ำตาซึม
น้ำตาจะไหลแล้วเชื่อเปล่าเมื่อกี้มีไหลแล้วบ้างหรือยังนี่
น้ำตาจะ มีไปแล้วแค่คุยเรื่องท่านก็น้ำตาก็จะไหล
มีไปแล้วนะ
ปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้มนะครับแค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้วครับผม มาตั้งแต่ตี 4เลยเหรอครับ
มาตั้งแต่ตี 4ค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
ชลบุรีค่ะ
แล้วเป็นไงตื่นเต้นแค่ไหนครับตอนนี้
ดีใจค่ะพอไม่เห็นก็โอ้โหตอบไม่ถูกอ่ะ
ร้องไห้
มันดีใจอ่ะมันเห็นอะไรที่มันเนาะ พี่เนาะ
นี่มาด้วยกันปะเนี่ย
เปล่าค่ะมาเจอกันที่นี่
แต่ว่าหัวใจดวงเดียวกัน
ใช่ ฉันเกษียณแล้วก็เลยมาอยากมา
ครับ
แค่พูดก็น้ำตาไหลละ ปีก่อนอยู่บ้านดูไปร้องไห้ไปดูไปร้องไห้ไปบอกไม่ได้อย่าไปปีนี้ต้องมาด้วยตัวเองมาคนเดียวค่ะก็โทรไปหาใครอยากมาไปหาเพื่อนมาเพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้วไงคะ
ครับ
ก็ออกมาแม่ที่บ้านก็บอกแก่แล้วอยู่บ้านเถอะดูโทรทัศน์ดีกว่าบอกไม่ได้ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งอยากมาทำอะไรให้ในหลวงบ้าง ชีวิตนี้ในหลวงทำให้เรามาเยอะละขอทำสักอย่างหนึ่งแล้วนั่งตรงเนี้ยก็ยังดีทำให้ในหลวงมันหลวงท่านไม่เห็นเราหรอกเราก็ไม่เห็นท่านแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอันนี้เราแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
เมื่อสักครู่ได้เห็นในจอโทรทัศน์นิดนึงแล้วเห็นพระองค์ท่านได้ดีใจแค่ไหน
โอ้ยเห็นท่านยิ้มด้วยเห็นร้องไห้เลย โอ้ยร้องไห้เลย
ภาพอะไรที่ดูแล้วเราประทับใจที่สุดเมื่อสักครู่นี้
แค่เห็นหน้าท่านเฉยๆได้ท่านยิ้มด้วยโอ้โหท่านทรงพระยิ้ม ท่านยิ้มด้วยโอ้โหดีใจมากค่ะ
ครับ
แรงแล้วก็มีความสุข
ใช่ค่ะไม่ได้รู้จักกันหรอกค่ะมารู้จักกันที่นี่ทุกคนน่ะคุณไม่มีใครรู้จักกันหรอกมาด้วยดวงใจดวงเดียวกันมีจุดมี ดวงใจดวงเดียวกันก็ทุกคนมา ก็มารักทุกคนรักในหลวงเหมือนกัน
ครับ
ก็อยากจะดิฉันก็ไหว้พระทุกวันขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีจงทรงพระเจริญ ขอแค่นี้ค่ะขอแบบอยากจะอยู่จน ไม่รู้จะพูดว่าไงไม่อยู่ได้ก็เห็นท่านเนี่ยก็มีความสุขแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มองท่านก็น้ำตาไหลแล้วก็มีความสุข
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ เสียงของประชาชนต่างตะโกนคำว่าทรงพระเจริญกึกก้องไปทั่วลานพระบรมรูปทรงม้าครับและเมื่อประชาชนทราบว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จกลับเข้าไปที่พระที่นั่งอนันตสมาคมทุกคนก็ต่างเดินทางทยอยกลับบ้านด้วยใบหน้าเปี่ยมสุขไปด้วยรอยยิ้ม5เช้าข่าวดีหวังว่าจะได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกจากสถานที่จริงนะครับถึงบรรยากาศความสุขในวันที่เป็นมงคลที่สุดวันหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยครับ และทั้งหมดนี้คือ5เช้าข่าวดีนะครับ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า รอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรัก ภักดี ทุกชาติไป
นะครับเสียดายที่เวลารายการมีน้อยไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
ผมได้คุยกับหลายคนเลยนะครับอยากที่จะนำเสียงมาส่งต่อให้กับคุณผู้ชมคือรอบข้างเนี่ยอาจจะเป็น คนที่สูงอายุหน่อยแต่ความจริงยังมีหลายคนนะครับหลายวัยจริงๆนะครับวัยรุ่นเด็กนะครับคนรุ่นใหม่บางคนขี่จักรยานมาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาเนี่ยได้รับรู้ถึงความสุขที่ได้รับเมื่อวานนี้เลยครับ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณนพจักรบอกนะคะเมื่อวานหลายคนที่ไปบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไปรวมตัวกันเยอะมากทีเดียวไม่แปลกใจที่หลายคนนะคะถึงกับหลั่งน้ำตานะด้วยความปลาบปลื้มปิตินะคะเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ